ท่านที่ต้องการจะนำไม้มาขาย หรือต้องการที่จะซื้อกล้า เรามีจุดอยู่ตรงไหนบ้าง ครับ สวัสดีครับ มิตรรักเพจต้นกระดาษและครอบครัวต้นกระดาษทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่ที่จุดรับซื้อไม้ของบริษัทนะครับ ที่ตำบลเขาไม้แก้วนะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ จุดนี้ครับ กล้าก็ขายครับ ไม้เราก็ซื้อนะครับ ท่านที่ต้องการจะนำไม้มาขายนะครับ หรือต้องการที่จะซื้อกล้านะครับ เรามีจุดจำหน่ายกล้า จุดรับซื้อไม้นะครับ ซึ่งเป็นจุดเดียวกันนะครับ กระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับ อยู่ตรงไหนบ้าง จังหวัดอะไรบ้างนะครับ มีภาคไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันครับ
จุดรับซื้อไม้ขายกล้าของบริษัทเรามีอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ผมจะขอไล่ไปทีละภาคนะครับ เริ่มที่ภาคตะวันออกครับ มีโรงงานไม้สับนะครับ3โรงได้แก่โรงงานที่วัฒนานครสระแก้วนะครับศาลาลำดวนอำเภอเมืองสระแก้ว ปางสีดาอำเภอเมืองสระแก้วนะครับ จุดรับซื้อไม้และก็จุดขายกล้านะครับ มีอยู่ทั้งหมด 17 จุดนะครับ จังหวัดปราจีนบุรี 6 จุดรับซื้อไม้และ 6 จุดขายกล้าครับ ฉะเชิงเทรานะครับมีอยู่ 4 แห่งนะครับสระแก้วมีอยู่ 7 แห่งนะครับ ต่อกันที่ภาคกลางครับ มี 1 โรงงานไม้สับนะครับ อยู่ที่หนองบัวนครสวรรค์ และจุดรับซื้อไม้และก็จุดขายกล้านะครับ มีอยู่ทั้งหมด 5 จุดนะครับ ก็อยู่ที่กำแพงเพชร 1 จุด นครสวรรค์ 2 จุดลพบุรี 2 จุดนะครับ ต่อด้วยอีสานบนครับ มี 2 โรงงานไม้สับนะครับ คือโรงงานที่สังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็จัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ มีจุดรับซื้อไม้ทั้งหมด 32 จุดนะครับ อุบล 2 สกลนคร 1 อุดร 1 ศรีสะเกษ1 สุรินทร์6นะครับร้อยเอ็ด 2 มหาสารคาม 6 ชัยภูมิ 3 ขอนแก่น 6 กาฬสินธุ์4นะครับ ตามด้วยอีสานล่างครับ มีอยู่ 3 โรงงานไม้สับนะครับ มีอยู่ที่บ้านกวดบุรีรัมย์ปักธงชัยนครราชสีมา ห้วยแถลงนครราชสีมา จุดรับซื้อไม้และจุดขายกล้ามีทั้งหมด 10 จุดนะครับ นครราชสีมา 7 จุด บุรีรัมย์3 จุด รวมแล้วนะครับ 9 โรงงาน 64 จุดรับซื้อณวันนี้นะครับ อนาคตจุดรับซื้อไม้เราอาจจะเพิ่มขึ้นอีกครับ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับ สะดวกที่ไหนไปซื้อที่นั่นนะครับ ทั้งซื้อไม้และขายกล้าเรายินดีให้บริการครับ